คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาตามหาความหมายกันใน specspace ดูสายตาของผมสิครับ แล้วมาตามหาคุณค่าของชีวิตกัน มาใช้ชีวิตแบบ Ultra Luxury กับโครงการ The Rare Selection by Noble Noble Terra พระราม เก้า เอกมัย นี่ละมุนสุดๆ เพราะว่าอะไรบ้านนี้ครับ ที่โครงการนี้สถาปนิกที่ออกแบบคืออโนนิมดู ซึ่งอโนนิมเนี่ยในสายสถาปนิกเนี่ยเขาคุยกันว่านี่คือสถาปนิกสายละมุนน่าอยู่จนไม่อยากจะออกจากบ้านน่ะด้วยการคุมโทนสีเอ่ยก็ตามการเลือกใช้วัสดุเอ่ยก็ตามการเล่นช่องแสงทำให้บ้านดูแบบขาวไม้มีรอยยิ้มมีความละมุนอยากวิ่งเล่นกับน้องหมาน้องแมวอ่ะประมาณนั้นอ่ะวันนี้ก็เลยเปิดรายการ specspace ด้วยความละมุนีที่สุดกับ Noble Terra พระราม เก้า เอกมัยครับ The Rare Selection by Noble ก็พูดถึงโครงการนี้เนี่ยจะพูดถึงความ rare ครับ rare ที่แปลว่าหายาก จริงๆ คอนเซปต์นี้มี สาม rare ด้วยกัน rare แรกคือ rare location ตรงนี้เป็น location ที่หายากมาก ไม่รู้หลุดมาได้ไง แถวนี้คือเนี่ยใกล้ทั้งโรงพยาบาล ตรงนี้อยู่ใกล้ทาวน์อินทาวน์มาก มีร้านอาหารดีๆแบบ local อยู่เพียบเลย จะเป็นสายปาร์ตี้ข้ามสะพานไปแค่นี้ถึงทองหล่อเอกมัยแล้ว ผมก็อยู่แถวนี้ วนรถเนี่ยขึ้นทางด่วนไปไปลงสยามก็ ยี่สิบ นาที คุณจะบินไปต่างประเทศ ไปสุวรรณภูมิก็แป๊บเดียว สอง Rare Design เขาจะมีการคุมโทนสีให้มันละมุนจริงๆ ทั้งโทนขาว โทนไม้ ทำให้รู้สึกว่ามันน่าอยู่มากๆ และการที่ทำให้น่าอยู่คือพื้นที่ Green Space ครับ โผล่มาหมดเลย ทั้งสีเขียวทั้งด้านหน้า หรือว่าด้านใน หรือด้านในที่มองเห็นด้านนอก มันทำให้รู้สึกว่าอยู่สบายมาก และ สาม ครับ The Rare Experience ที่เราได้มาใช้ประสบการณ์ในการอยู่อาศัยได้แบบเป็นตัวเองที่สุด ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติ เกิดความสงบขึ้นที่เป็นความสงบในจิตใจ มันอาจจะเป็นความ Luxury ที่พิเศษกว่าความหรูหราอื่นใดก็ได้ วันนี้เดี๋ยวพาชมบ้านที่ Noble Terra ครับ มา นี่คือเริ่มประสบการณ์แรกครับ เข้ามาในบ้านจากหน้าบ้านมีที่ไหนเปิดประตูมา รับแสงจากหลังบ้านได้เลย คือแสงตรงนี้คือเปิดช่องกระจกนี้ที่เป็น double volume รีดขึ้นไปถึงข้างบน แสดงว่าช่องแสงเนี่ยมันรับมาเต็มๆ และตรงนี้บ้านก็จะสว่างหมดเลย คุมโทนสีตั้งแต่หน้าบ้าน ให้เห็นเป็นโทนขาว แล้วก็โทนไม้ เพิ่มความอบอุ่นเวลาอยู่ที่บ้าน และให้ความรู้สึกว่าเราจะได้กลับมาพักผ่อนและอยู่ในสภาวะทิ้งตัวทุกครั้ง พอเข้ามาแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยังบีบสเปซตรงห้องนั่งเล่นให้เราได้ดูทีวีแบบชิลๆ ไม่โปร่งโล่งจนเกินไป เก็บความโปร่งโล่งหรือ layer ไว้เล่นตรงช่องแสงกลางบ้าน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโครงการ นั่นก็คือนี่ครับ ช่องแสง skylight หรือว่า Triple Volume นี่คือช่องแสงที่มาจากชั้น สาม ซึ่งบ้านที่เป๊กพาเข้ามาชมเนี่ยเป็นขนาดไซส์ L ครับ หกสิบสามถึงแปดสิบแปด ตารางวา ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มาก จอดรถได้ถึง สี่ คัน สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ แล้วก็มีลิฟต์ในตัวด้วย แต่พูดถึงไฮไลท์ตรงนี้ก่อน Triple Volume เนี่ยจาก สาม ชั้นเนี่ยก็จะลงมาทำให้เรามีพื้นที่ปลูกต้นไม้อยู่กลางบ้าน เขาได้จำลองมาแล้วนะครับ ตรงนี้บ้านตัวอย่างเนี่ยที่อยู่มา สอง เดือนแล้ว ยังไม่เป็นไรเลย ถ้าเราเลือกพันไม้ที่ถูกต้อง ก็จะสัมผัสได้เหมือนชื่อโครงการครับ Noble Terra Terra หรือ Terrain เนี่ยก็แปลว่าผืนดินที่มันทั้งแผ่ไพศาล และเป็นจุดศูนย์รวมให้เราได้อยู่ร่วมกันได้เต็มที่ทั้งครอบครัวครับ ส่วนชั้นหนึ่งก็จะมีช่องแสงที่เข้ามาทั้งสองทาง ทั้งจากหน้าบ้าน แล้วก็จากหลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านจะเป็นพื้นที่เปล่านะครับ ใครจะเลือก Facility แบบไหนก็ได้ จะเป็นสวนหลังบ้านก็ได้ หรือจะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้ จะปิดหรือจะเปิดกับโซนหลังบ้านก็ได้ให้เป็น semi outdoor และเชื่อมโยงกับการใช้พื้นที่ในบ้าน ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นโต๊ะอาหาร หรือจะลากเป็น pantry ยาวๆก็ได้ โยงมาตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานคือ ถ้าเข้าบ้านมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เพื่อนๆมารวมตัวกันปาร์ตี้ได้ นี่นั่งกัน สิบ ที่ ตรงนี้ขึ้นมายืนตรงนี้ฮะ แล้วก็ชิลๆปาร์ตี้ตรง pantry หรือตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้ เพราะมันโยงกับครัวฝรั่ง แล้วก็ครัวไทยที่อยู่ด้านหลังได้ด้วย ส่วนตรงนี้การออกแบบตกแต่งก็จะเพิ่มความ luxury ขึ้นมาหน่อย โดยการใช้หินอ่อน แต่ถ้าใครอยากจะคุมโทนให้มันอบอุ่นมากขึ้น ก็สามารถทำโต๊ะเนี่ยให้เป็นแบบโต๊ะไม้ก็ได้ หรือคลุมโทนสีอื่นๆ ให้มันแบบละมุนละม่อมมากขึ้นก็ได้นะครับ ชั้นหนึ่งยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจ นอกจาก main entrance เราจะพามาชมประตูพ่อบ้าน ฟึบออกไปได้เลย เวลาที่แม่บ้านเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ ลงลิฟต์มาจากชั้นสามปั๊บประตูนี้ออกไปได้เลย ไม่ต้องทักทายแม่บ้าน <laughs> แต่จริงๆแล้วประตูนี้อาจจะเป็นประตูที่ง่ายสุดครับ ถ้าจอดรถปุ๊บถึงบ้านเปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปห้องนอนได้เลย เพราะว่ามีลิฟต์ทุกบ้าน เข้ามาจากประตูนี้เข้าบ้านแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เกิดขึ้นในช่วงโควิด โซนรักษาความสะอาด เราก็จะเปิดประตูแล้วเป็นโซนที่ service จะเก็บของก็ได้ เสื้อผ้าที่เราใช้แล้วต่อวัน เราก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ ให้เป็นโซนซักล้าง มีตู้ซักผ้า โซนนี้ก็เป็นโซนที่ hygiene หรือว่ารักษาสุขอนามัยมากเป็นพิเศษ นี่ ลิฟต์ชั้นหนึ่ง ขึ้นได้ชั้นสองและชั้นสาม ชั้นสี่ไม่มี ไปละ เดี๋ยวเจอกันชั้นสองครับ ผ่านมาแล้วชั้นสอง ดูสิครับ นี่คืออะไร นี่คือ Green Space ที่อยู่ในบ้าน ถามว่าข้างในมาอยู่ได้ เพราะว่ามีช่องแสงนี่ไง ที่เป็นไฮไลท์ Triple Volume จากชั้นสามเนี่ย ดึงแสงลงมาให้กระจายแสงทั้งชั้นสองไปถึงชั้นหนึ่ง ชั้นนี้จะมีสามห้องนอนด้วยกัน แต่ ทางอโนนีมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องอะไรบ้างมาดูกันนี่ห้องนอนที่ตรงนี้อาจจะเป็นผนังทึบคุณสามารถเปลี่ยนเป็น private living room ก็ได้ ขึ้นมาเป็นแบบห้องที่ไว้สำหรับดูหนัง home theater หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เราไม่อยากจะลงไปชั้นหนึ่งแยกส่วนกันระหว่างคุณลูกกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ข้างบนคุณลูกเล่นเกมอยู่ข้างล่างตรงนี้เราก็ชิลได้กับบรรยากาศแบบนี้ที่ชั้นสองเราก็จะมีช่องแสงซ่อนอยู่ทุกมุมครับนี่ มันเลยทำให้บ้านนี้เนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนไม่ว่าจะห้องไหนที่แบ่งเป็นถึงสามห้องนอนในชั้นสองเนี่ยมันก็จะมีการรีดแสงเข้ามาทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่าโปร่งโล่งแล้วก็อยู่สบายแทบจะทุกโซนเลยครับอ่ะไปดูห้องอื่นกันบ้างนี่อะไรอ่ะอ๋อห้องเก็บของก็มีซ่อนอยู่เหมือนกันอ่ะนี่คืออีกหนึ่งห้องนอนห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวที่บอกแล้วว่าบ้านนี้มีถึงหกห้องน้ำห้องนอนก็คือแต่ละส่วนก็ไม่เหมือนกันครับมีวิวที่แตกต่างกันไปซึ่งจะเป็นวิวนอกบ้านและวิวในบ้านที่เราสามารถเห็นช่องแสงจากข้างบนได้รวมถึงช่องแสงหน้าบ้านก็ได้นี่อยู่ดีก็มากระทบกันหน้าบ้านซึ่งช่องแสงในบ้านเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่ามีใครที่เข้าบ้านมาหรือเปล่ารักษาความปลอดภัยได้ด้วยครับถ้าบ้านคุณแต่งเติมสระว่ายน้ำนี่เป็นอีกหนึ่งห้องไฮไลท์ที่เป็นห้องชั้นสองแล้วก็มองวิวสระว่ายน้ำถ้าเป็นผมผมจองห้องนี้อย่างชิลฟังเสียงน้ำเห็นน้ำแล้วมันสดชื่น ตรงนั้นอาจจะเป็น private living room นะครับหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามห้องนอนอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้อโนนีมเขา custom มาจริงๆอาจจะเป็นพื้นที่มันทึบแต่ถ้าเราอยากจะให้มันโปร่งมากขึ้นให้มันลุ้นๆเสียวๆวับๆมากขึ้นก็จะทำเป็นระแนงไม้แบบนี้ก็ได้ตรงนี้คือเป็นอะไรครับเป็นจุดสุดยอดสุดยอดของต้นไม้มองชั้นหนึ่งเราก็เห็นระหว่างต้นพอมองชั้นสองก็เห็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็รับช่องแสงแบบเต็มๆน้องต้นไม้อยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับแล้วตรงนี้ก็จะสามารถสอดส่องคนที่อยู่ข้างล่างได้สามารถทักทายกันได้นั่นคือพื้นที่ที่ปฏิสัมพันธ์กันทั้งบ้านไม่ว่าชั้นหนึ่งชั้นสองหรือว่าชั้นสามชั้นสองนี้มีอีกสองห้องนอนนี่คือสามารถเป็นห้องนอนลูกก็ได้ห้องนอนของน้องๆซึ่งมานี่มานี่มานี่มามองตรงนี้โอ้ยวับโอ้โหเคยมีความฝันไหมที่จะมีแบบเตียงสองชั้นน่ะแต่นี่คือเตียงสองชั้นแบบที่อโนนีมเขา custom มาให้มันมีความละมุนละม่อมความโค้งมนมีรูช่องแสงที่เข้าไปถึงตัวส่วนนอนของน้องๆได้แล้วก็พี่น้องเล่นด้วยกันผมว่าเป็นห้องที่มันมีความสุขมากเลยเพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามคือฝ้าสูงหมดเลยมันก็สามารถเล่น layer ของที่นอนของเด็กๆได้ครับอยู่แบบโล่งๆไม่อึดอัดเลยมีอีกห้องหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นห้องนอนที่สามของชั้นสองเราจะสามารถปรับเป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้ห้องประชุมห้องนั่งเล่นห้องสมุดทำให้เป็นห้องของลูกๆได้เป็นห้องเรียนเปียโนของลูกห้องซ้อมดนตรีของลูกห้องเรียนพิเศษของลูกก็ได้ก็เลยทำเป็นห้องสมุดก็ได้ฉะนั้นหลากหลายฟังก์ชันครับต้องมาดูกันเองชั้นสามมาดีกว่าช่องแสงกลางบ้านอยู่นี่มันก็ส่งผลมาถึงตรงนี้ที่เป็นทางขึ้นบันไดโทนผนังสีขาวแล้วก็โทนไม้ทำให้รู้สึกบ้านโล่งโปร่งสบายหมดเลยไม่เหมือนบ้านเดี่ยวสักนิด เป็นบ้านที่มีช่องเชื่อมระหว่างกัน ระหว่างช่องว่างกับช่องใสมากที่สุดเลย ช่องว่างก็คือช่องว่างโปร่งๆนะครับที่สามารถลมถ่ายเทได้ ส่วนช่องใสจะเป็นช่องที่เชื่อมระหว่างห้อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำเราก็สามารถมองเห็นข้างนอกได้ ตรงนั้นเป็น courtyard ที่อยู่ข้างบน เราสามารถเชื่อมพื้นที่สีเขียวเข้ามาในบ้านได้ ส่วนช่องกระจกใสที่มาเป็นตัวระแนงกันตกเนี่ยเราก็สามารถเชื่อมโยงไปกับพื้นที่ต่างๆของบ้านได้ โดยทำให้บ้านโปร่งโล่งไม่อึดอัดอีกแล้ว นี่คือบ้านเดี่ยวจริงๆเหรอเนี่ย นี่คือบ้านเดี่ยวที่มันไม่ใช่เหมือนบ้านเดี่ยวอะ feeling ของประสบการณ์การใช้ชีวิตเนี่ยเหมือน resident แต่พอขึ้นมาข้างบนนี้จะเหมือน penthouse เพราะเขาบอกว่าชั้น สาม คุณจะสามารถทำเป็น master bedroom ที่เป็นชั้นของคุณได้หมดเลยมาแล้วพอเข้ามาเราก็เห็นกระจกสูง ซึ่งอันเนี้ยเป็นความสูงถึง สาม เมตร เราจะเห็น green space ตรงนี้ด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนพักผ่อนชิลๆไป ตรงนี้สามารถเป็นห้องดูบอล ถ้าภรรยานอนอยู่แอบนอนดูบอลที่นี่ได้ ภรรยาก็ดู Netflix ไปอ่ะเข้ามา นี่คุณน่าสนใจ ห้องเพนท์เฮาส์จะมีห้องน้ำที่ยาวมาก โอ้โห ยาวสุดก็คือตรงนี้จะมี his and her ด้วยสำหรับสุภาพบุรุษ และก็สุภาพสตรี แล้วก็จะแบ่งมุมการแต่งตัวทั้งสองฝั่งเลย แบ่งแยกโซนเลย ซึ่งเป็นห้องน้ำที่กว้างมาก นี่คือห้องน้ำในบ้านเดี่ยวเหรอเนี่ย ที่สำคัญคือจะมีช่องแสง คือจะมีช่องแสงที่เราเห็นจากในบ้าน และมีช่องแสงที่เราเห็นจากข้างนอก มันทำให้เกิด ventilation หรือพื้นที่ที่มันสะอาดขึ้น พื้นที่ที่ hygiene ขึ้น โดยการที่ เราเปิดช่องลมเนี่ยให้มันไหลผ่านให้มันทำความสะอาดให้มันมีอากาศถ่ายเทที่อยู่ในห้องน้ำได้ นอกจากการคว้านช่องแสงเนี่ยยังมีการคว้านสวนเล็กๆที่มันมีcourtyard อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มองเห็น green space แล้วก็มองไปเห็นข้างนอก ฟินมาก แล้วตรงนี้ก็เป็น walk-in closet ครับ ที่ใหญ่และก็กว้างมาก คุมโทนสีให้มันอบอุ่น สีเนี่ยเนียนไปกับผนัง โดยมีมือเปิดเนี่ยเล็กๆ นิดเดียวแบบมินิมอล สไตล์ความละมุนของอโนนีม นี่เป๊กพาชมเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านไซส์ L ตามเป๊กมา Spec Space กันที่บ้านไซส์ S ครับ นี่คือบ้านไซส์ S ครับ ขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสอง ตารางวา ซึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกขนาดไหนเลย คุณจะเห็นเลยว่านี่คือบ้านที่คุมโทน โทนสีขาว โทนสีเบจทำให้บ้านดูละมุนละม่อม เราจะเห็นว่าช่องแสงเนี่ยมีช่องเปิดที่กว้างทั้งชั้น สอง ชั้น สาม มีแสงกระจายเข้าสู่ตัวบ้านได้เต็มๆ แต่ถ้าอยากจะมันกันแสงหน่อยเราก็จะมี facade อยู่ ซึ่งเป็น facade รูประแนงที่เป็นตารางแบบนี้ จะเล่นกับแสงและเงาได้ทั้งวัน ถ่ายรูปก็สวยด้วย แล้วก็มีกระเบื้องลายอิฐเคนไซที่ทำให้บ้านเนี่ยก็ดูละมุนละม่อมไม่ต่างจากบ้านหลังๆอื่นเลยครับ มา มาดู Rare Experience สำหรับบ้านไซส์ S ของโครงการ Noble Terra กันบ้าง นี่ ตรงนี้จะได้ span ยาวเลย span สูงๆอันนี้ แม้ว่าจะเป็นบ้านไซส์ S แต่ก็จอดรถได้ถึง สาม คัน ฟังก์ชันข้างในมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน และก็ ห้า ห้องน้ำครับ ทางเข้ายังเป็น สอง ทางเหมือนเดิม คือเรามี Main Entrance แล้วก็ทางพ่อบ้านที่แอบซ่อนไว้ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นทางหลักก็ได้พอเข้าไปแล้วขึ้นลิฟต์เข้าห้องนอนได้เลยครับสำหรับใครที่อยากจะลดโลกร้อน บ้านอยากจะมีติด อี วี Charger ตรงนี้ก็สามารถมีพื้นที่ที่สามารถติด อี วี Charger ได้เหมือนกันครับ Main entrance หรือทางเข้าหลักเนี่ยเป็นประตูบานสูงเลยที่มาจากไม้จริง ทำให้บ้านดูอบอุ่นขึ้น พอเข้ามาในบ้านแล้วเปิดประสบการณ์นะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีกระจกบานใหญ่ที่เรามองเห็นข้างนอก แล้วก็รับแสงจากข้างนอกด้านหน้าบ้านได้ เข้ามาที่มีความต่างจากบ้านไซส์ L เมื่อกี้เนี่ยก็คือบ้านนี้จะไม่มีต้นไม้ที่อยู่ในบ้าน แต่ว่าพื้นที่สีเขียวนั้นเนี่ยกระจายอยู่รอบๆบ้านนะครับ สามารถมองเห็นเนี่ยพื้นที่สีเขียวในโครงการก็ได้ถ้ามองจากด้านหน้า หรือจะมีสวนหลังบ้านของคุณที่เป็นพื้นที่สีเขียวก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รับแสงได้ เมื่อพื้นที่รับแสงอยู่ตรงช่วงท้ายบ้านก็สามารถปลูกต้นไม้เล็ก ๆ ไว้ในบ้านได้เช่นกันนะครับแต่ที่เหมือนกันก็คือไฮไลท์ของโครงการ Noble Terra ที่น่าสนใจสุดๆ ก็คือการทำให้แสงเนี่ยกระจายอยู่ทั่วบ้านสกายไลท์ครับที่มีความสูงถึง สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ทำให้สกายไลท์เนี่ยกระจายแสงธรรมชาติ กระจายอยู่ทุกชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นชั้น สาม ชั้น สอง จนมาถึงชั้น หนึ่ง ตรงนี้ ซึ่งชั้น หนึ่ง ก็จะเป็น Open Plan เหมือนกับไซส์อื่นๆทำให้เราสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไว้ตรงไหนก็ได้ตามที่เราชื่นชอบนะครับ เริ่มจากที่เข้ามาเจอห้องนั่งเล่น เราสามารถดูทีวี เชื่อมโยงกับพื้นที่ทานอาหาร ต่อเนื่องมาที่ตัว pantry หรือตัวเคาน์เตอร์ ที่เชื่อมโยงกับครัวฝรั่งแล้วก็ครัวไทยด้านนี้เช่นกันนะครับ เก็บตู้เย็นได้ มีพื้นที่ทำครัวจริงจัง มีเครื่องดูดอากาศ แล้วก็จ่ายไปส่วน maid หลังบ้านได้ เป็นส่วน service หลังบ้าน ซึ่งถือเป็นพื้นที่ Open Plan ที่ compact แล้วก็พอดิบพอดีกับการใช้สอยมากๆ พื้นที่สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านไซส์ S เนี่ยเหมาะกับคู่รักที่สายละมุน อยากจะพักผ่อนแบบสุขๆ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุดๆ เพราะว่าตรงนี้บอกแล้วว่าเป็น rare location ใกล้เมืองมากๆครับ พื้นที่ชั้นหนึ่งที่เห็นบอกแล้วว่าเป็น Open Plan แล้วก็มีผนังโทนสีขาวเรียบ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามีพื้นที่เก็บของที่เรียบเนียนไปกับตัวผนังเหมือนกัน มือจับแทบจะไม่มีเลยทำให้บ้านดูเรียบเนียน smooth แล้วก็ละมุน จากชั้นหนึ่งคุณเลือกได้เลยว่าจะเลือกบันไดหรือว่าลิฟต์อ่ะเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองก่อน ขึ้นบันไดก่อน <laughs> ชั้นสองมีสามห้องนอนเหมือนกัน แต่แล้วแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือว่าดัดแปลงเป็นห้องอย่างอื่นที่ตามความต้องการของคุณได้ครับ ชั้นสองเราจะเห็นพื้นที่เชื่อมต่อ ซึ่งสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านได้ อย่างพื้นที่ชั้นสองเราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีbackground ที่เป็นผนัง โคมไฟตรงนี้เนี่ยถ้าเราติดโคมไฟสวยๆ เราสามารถมองเห็นได้จากชั้นสอง ในมุมนี้กับเห็นมุมโคมไฟที่เราติดตั้งไว้จากชั้นล่างก็ได้ ถือว่าใช้ฟังก์ชันโคมไฟได้ถึงสองชั้น น่าสนใจมาก ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งห้องนอน ถ้าก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นผนังปิดทึบ คุณจะสามารถมีไอเดียทำให้เป็นพื้นที่โปร่งโล่ง แล้วก็เชื่อมต่อกับพื้นที่ชั้นสองได้นะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องน้ำสามารถเปลี่ยนจากห้องนอนมาเป็นห้องทำงานก็ได้ ก็สามารถเปลี่ยนจากบ้านมาเป็น working space ได้ครับ ชั้นสอง นอกจากจะมี สาม ห้องนอนแล้ว ก็ยังมีพื้นที่ service ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ในห้องเล็กๆในการที่ซักผ้าก็ได้ หรือเก็บของรีดผ้าได้หมดเลย ซุปชั้นสาม ใครว่าไม่มีต้นไม้อยู่ในบ้าน ต้นไม้ซ่อนอยู่ชั้นสามนะครับ เพราะว่าใกล้สกายไลท์ที่สุด รับแสงเต็มที่ ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะเลือกพันไม้ที่เหมาะสม หรือว่าใช้ระบบการปลูกที่ถูกต้องยังไง สามารถปรึกษาที่โครงการได้ครับ ชั้นสาม เราสามารถเข้าประตูบ้านมาขึ้นลิฟต์จากชั้นหนึ่ง ขึ้นมาถึงห้องนอนเพนท์เฮาส์ของเราเลย เข้าไปสู่สภาวะทิ้งตัวกันได้เลย ชั้นสาม นอกจากจะมีต้นไม้ในบ้าน ก็จะมีระเบียงเนี่ยที่เรามองเห็นพื้นที่สีเขียวในหมู่บ้านได้ด้วยครับ สำหรับชั้นสามครับ ฟังก์ชันลงตัวแน่นอน เพราะว่าเราจะมีทั้งห้องนอน walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ตกแต่งอย่างคลุมโทนด้วยโทนสีทั้งไม้ขาวเบจทำให้อยู่สบายมากๆ ที่สำคัญการทำให้เราอยู่สบายมากขึ้น คือฝ้าที่สูงถึง สามเมตรยี่สิบ ทำให้ห้องนอนเนี่ยโปร่งมาก รวมไปถึง walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำด้วยตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าคู่รักสุดละมุนคนไหนเนี่ยจะตกแต่งแบบไหน ตรงนี้อาจจะมีเคาน์เตอร์ตรงกลาง แล้วก็จัดเก็บกระเป๋าของคุณภรรยา หรือว่าชุดสูทของคุณผู้ชายที่ walk-in closet ตรงนี้ได้ ตรงนี้สามารถติดกระจกเงาทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว้างมากขึ้นได้ครับ แม้จะเข้ามาสู่ในส่วนที่ลึกที่สุดที่เป็นห้องน้ำหรือ walk-in closet เนี่ยก็ยังมีการเปิดรับแสงจากช่องแสงที่รับจากสกายไลท์ได้ แล้วก็มองเห็นทะลุถึงชั้นสอง แล้วก็ชั้นหนึ่งได้เลยทำให้บ้านนี้เนี่ยรู้สึกว่าเชื่อมโยงเป็นส่วนเดียวกันทั้งบ้าน ห้องน้ำก็ยังโถงสูงอยู่แล้วก็ดูโปร่งสบายนะครับ รวมถึงหน้าต่างเนี่ยที่กว้างมาก และมองออกไปข้างนอกก็ยังเห็น Pocket Court อยู่ข้างนอกด้วย ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นทุกครั้งก่อนที่เราอาบน้ำและออกจากบ้าน แล้วรวมถึงเป็นการกรองแสง แล้วก็เพิ่มความ private ให้กับตัวบ้านด้วย ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างน้ำที่เป็น his and her และเราจะเลือกแบบ bathtub ก็ได้ เป็น rain shower ก็ได้ หรือว่าอาบแบบ shower ส่วนตัวก็ได้เลยครับ โอ้โห จบวันนี้ด้วยแสงสุดละมุนครับ นี่แบบนี้แล้วเราก็เห็นหมดเลยว่านั่นคือบ้านไซส์ L นั่นคือบ้านไซส์ M และที่อยู่ตรงนี้คือบ้านไซส์ S แล้วแต่เลยว่าคุณจะเลือกบ้านไซส์ไหน เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันเลย ต่างกันแค่พื้นที่ใช้สอยเท่านั้นเอง ถ้าคุณชอบบ้าน Ultra Luxury ที่สไตล์ละมุนแบบนี้ก็ลองเข้ามาชมโครงการได้ บอกเลยว่าเดินทางไม่ไกลแน่นอน เพราะตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้เมืองมากๆ จะขึ้นทางด่วนไปสุวรรณภูมิก็ใกล้ อยู่ใกล้ทองหล่อเอกมัยมากๆ เพราะว่าตรงเส้นนี้เนี่ยคือ Noble Terra พระรามเก้าเอกมัย บอกคุณแล้วว่าเป็น Rare Location ครับ พื้นที่ตรงนี้หายากมาก เท่าที่เห็นแล้ววันนี้พาทัวร์ก็คงจะรู้ว่ามัน Rare Design ขนาดไหน แล้วก็ Rare Experience ด้วย อยากจะให้มาแลกันครับ เพราะตอนนี้เหลือแค่ สิบ กว่าหลังแล้ว เพราะฉะนั้นรีบเข้ามาชมโครงการนะครับ ก่อนที่จะอดอยู่บ้านที่แสนละมุน ถ้าใครรู้สึกว่าดูแล้วเริ่มสนใจมาติดต่อเข้าชม หรือว่าสอบถามข้อมูลได้นะครับที่ ไลน์ at Noble Reality เพราะคุณสามารถเลือกที่ที่ใช่อยู่บ้านที่ชอบได้กับ Noble Terra พระรามเก้าเอกมัยนะครับ ครั้งหน้า specspace จะพาไปที่ใช่ และก็ที่ชอบที่ชอบที่ไหน คอยติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ดูสิ มุมยามเย็นตรงนี้เหมือนเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเหมือนอยู่ฮอกวอตส์อ่ะนั่นคือโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์วิวอย่างดีโรงเรียนนานาชาติแถวนี้ก็เพียบเลยนะ Facility แถวนี้ดีมาก เข้าเมืองก็ สิบ นาที ไม่ได้พูดเล่น ถ้ารถไม่ติด